สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็กลับมาพบกันใน งวดวันที่ 16 มีนา 2567 นะครับ ก็ยินดีกับท่านที่ <coughs> ถูกรางวัลด้วยนะครับ ก็สำหรับท่านที่ไม่ถูกก็มาว่ากันใหม่นะครับ ก็สำหรับ ที่ผม ให้ข้อมูล เลขบนไปในงวดที่ผ่านมาก็หลายสูตรเข้านะครับ แต่ก็มีบางสูตรที่มันหลุดนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทยอยลง ให้เรื่อยๆ เนื่องจากว่างวดนี้ผมจะลงเลขล่างให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้ นะครับเรามาชม ดับ 10 บน 7 สูตร ซึ่งเอาอยู่ทุกสูตรนะครับ ดับผ่านหมดเลยนะครับ ซึ่งหลัก 10 งวดนี้นี่เข้าเต็มๆนะครับ ก็คือเลข 0 แล้วก็ ก่อนเข้าสู่ รายละเอียดนะครับ เรามาดูคำเตือนนะครับ คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ก็สำหรับงวด ที่ผ่านมานะครับ ผมให้สูตร ดับ 10 บนขั้นเทพ แล้วก็ดับ 10 บนแบบพิเศษ 4 ตัว ดับผ่านหมดเลยนะครับ ก็ถือว่ายังเดินดีนะครับ ยังไม่หลุดนะครับ ก็สำหรับ คลิปแรกผมประเดิมด้วย สูตร ดับ 10 บน 7 สูตร ซึ่งงวดที่ผ่านมาเอาอยู่ทุกสูตรนะครับ มาลุยกันต่อเลยครับว่า <coughs> ในงวดนี้ ดับ 10 บนมีอะไรบ้าง หลัก 10 เหลือกี่ตัวนะครับ ก็สำหรับสูตรแรกนะครับ ก็ อันนี้หน่วย 1 เราใช้หน่วย1บวก2นะครับ สูตร 2 ใช้ร้อยบนบวก9 สูตรที่ 3 ใช้แสนบวก5 สูตรที่ 4 ใช้หน่วยบนบวกหน่วยล่าง แล้วเอามาคูณ 6 นะครับ สูตรที่ 5 ใช้ 10 บนบวก 10 ล่าง บวกหน่วยล่างบวก 7 นะครับ ส่วนสูตรที่ 6 นะครับ แสนคูณ2บวกหมื่นคูณ2บวกพันบวกร้อย บวก 10 บนคูณ2บวก 10 ล่างคูณ2บวกหน่วย1คูณ3บวก104บวก14นะครับ ได้เท่าไหร่แล้วก็ บวก4นะครับ สำหรับ สูตรสุดท้ายสูตรที่ 7 นะครับ แสนบวกหน่วยบน บวกหน่วยล่างคูณ2บวกหน่วย1บวก104คูณ2บวกหน่วย4คูณ2แล้วก็บวก1นะครับ ก็เรามาดูสูตรที่ 1 กันเลยนะครับ ก็ ผมก็คงจะไม่ลงรายละเอียดอะไรมากเพราะว่ามันมีสูตรอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่สูตรที่1นะครับ สูตรที่2สูตรที่3สูตรที่4สูตรที่5สูตรที่6สูตรที่7นะครับ ก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนะฮะ เรามาคำนวณงวด 16 มีนา 2567 กันเลยนะครับ ก็งวดที่ผ่านมาเนี่ยฮะ งวด1มีนาเนี่ยดับ8เอาอยู่ สูตรที่1นะครับ สูตรที่2ดับ2ก็เอาอยู่ดับหลัก10บนนะครับ ดับ4เอาอยู่ ดับ8เอาอยู่ ดับ3เอาอยู่ สูตรที่5ดับ8เอาอยู่ เอาสูตรที่6นะครับในสูตรที่7ดับ3เอาอยู่ซึ่งมี2สูตรงวดก่อนที่มันหลุดนะครับหลุดงวดแรกซึ่งมันก็ไม่หลุดซ้ำนะฮะ หลุดแล้วก็ไม่หลุดซ้ำก็คือผ่าน อีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรที่7นี่ก็คือ หลุด แล้วก็ งวดที่แล้วคำนวณได้3ก็ผ่าน งวดที่หลุดแล้วจะไม่ค่อยหลุดซ้ำนะครับสูตรพวกนี้เป็นสูตรที่ส่วนใหญ่เนี่ย เวลามันหลุดแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยหลุดซ้ำ ซึ่งที่ผ่านมาจาก7สูตรมีแค่2สูตรที่มันหลุดมา ก็ถือว่าผ่านนะครับ ก็สำหรับงวดนี้เรามาดูนะครับสูตรแรกนะครับผมคำนวณออกมาแล้วนะครับท่านสามารถไปคำนวณได้จากตามสูตรนะครับ สูตรแรก ดับ7นะครับ7งวดนี้ไม่น่าจะอยู่หลัก10นะครับหลายสูตรนะ ดับ10นะครับ สูตร2ดับ5สูตรที่3ดับ7สูตรที่4ดับ2สูตรที่5ดับ3สูตรที่6ก็ดับ3อีก เนื่องจากท่านอาจจะสงสัยว่าตัวเลขพวกนี้มันคืออะไรนะจริงๆเนี่ยมัน สูตรพวกนี้มันเป็นสูตรเด่นนะครับผมปรับมาเป็น ดับหลัก10ตัวที่3เนี่ยฮะตัวที่3นี่ยังไม่เคยมาหลัก10เลยผมก็เลยปรับจากสูตรเด่นเป็นสูตรดับนะครับก็ มาดูว่างวดนี้จะผ่านไหมนะครับก็ดับ3งวดนี้ก็ดับ3นะครับสูตรนี้ก็ดับ3สูตรที่5นะครับสูตรที่6ก็ดับ3แล้วก็สูตรที่7ก็ดับ9นะครับ ก็ทั้งหมด7สูตรก็จะได้ดับ <coughs> โทษนะ2 3 5 7 9นะครับ2 3 5 7 9โอ้โหดับ5ตัวเลยนะฮะ เนี่ยฮะดับ2 1สูตรดับ3 2สูตร ดับ5 1สูตร ดับ7 2สูตร แล้วก็ดับ9 1สูตร5ตัวนะครับดับ5ตัวเลย ก็คือ2 3 5 7 9 เลข2ก็ไม่น่ามานะ หลายสูตรดับสนิทนะครับ หลักสักสิบ เลข2เลข7เลข2กับเลข7นี่ หลายสูตร ดับขาดเลย นะส่วน3 5 9ก็คิดว่าน่าจะเอาอยู่นะครับน่าคิดว่าน่าจะเอาอยู่เพราะว่าอีกสูตรคลิปหน้าที่ผมจะลงนี่ก็ อีก4ตัวดับหลัก10ล่าง4ตัว <coughs> ก็มีเลข9ด้วย เพราะฉะนั้นก็สำหรับสูตรนี้นะครับ ดับหลัก10ดับหลัก10บนนะครับไม่ใช่10ล่างดับหลัก10บน7สูตร ก็จะมี2 3 5 7 9ดับ5ตัวนะครับ ก็ ท่านทุกท่านก็สามารถนำสูตร ไปคำนวณด้วยตัวเองได้นะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้ คลิปที่2นะครับผมจะลงดับ10ล่างขั้นเทพ แล้วก็ดับ10ล่างพิเศษ2ตัวนะครับเป็นรวมดับ10ล่าง4ตัว นะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับก็เดี๋ยววันนี้ก็จะลงต่อกันเลยนะครับ สำหรับคลิปที่2ครับวันนี้สวัสดีครับ